เข้าโค้งได้รวดเร็ว ขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง เวลาเข้าโค้ง รถจะดริฟต์ไปตามโค้ง ใช่แล้ว เราเรียกรถสุดพิเศษคันนี้ว่าสามล้อดริฟต์ สามล้อดริฟต์เป็นรถสามล้อที่สร้างขึ้นมาจากการนำชิ้นส่วนเหลือใช้ และอะไหล่ของรถหลายประเภท มาประกอบกัน เพื่อพัฒนาให้มีประโยชน์ใช้งานได้ตามที่ต้องการ แต่ที่โดดเด่นที่สุดก็คือนำมาใช้แข่งขันเป็นกีฬาเอ็กซ์ตรีมที่มีความมัน เร้าใจ มีสีสันในการแสดงท่าดริฟต์รถ ที่ต้องอาศัยความชำนาญว่องไว และความแข็งแรงของร่างกาย ส่วนประกอบสำคัญของสามล้อดริฟต์คือโครงรถ ล้อ เพลา แฮนด์จับ โช้ค โซ่ และเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์ที่สามารถเอาไปดัดแปลงเป็นเครื่องสูบน้ำก็ยังได้ ส่วนด้านในเครื่องยนต์นั้นสามารถสร้างแรงหมุนได้ โดยใช้เชื้อเพลิงจากน้ำมัน ส่งเข้าไปทำให้เกิดการเผาไหม้ภายในเครื่องยนต์ ผลักดันให้ลูกสูบเคลื่อนที่ เกิดเป็นแรงทำให้เครื่องยนต์อเนกประสงค์ทำงานได้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเครื่องสูบน้ำจะเอามาใช้เป็นเครื่องยนต์ของรถสามล้อดริฟต์ที่วิ่งได้เร็วถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมยังเอาไปประยุกต์เป็นเครื่องยนต์ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีก แค่เรารู้เรื่องพื้นฐานเครื่องยนต์ แล้วเอาไปประกอบกับไอเดียเจ๋งๆ ก็สามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้อีกเยอะเลย